เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
เช้าวันที่ 18 ธันวา 2565 นะครับ แก๊งคอนตินจะมีทริป ไปเที่ยวน่านกันอีกครั้งนะครับ ใครมาเกินตี 4:30นะครับ มี บทลงโทษนะครับ เสียเบียร์ลังหนึ่งนะ โคตรหนาวเลยวันนี้ ไปดูที่ว่าเราจะมา คนแรกหรือเปล่านะครับ โอ้โห กลัวเสียเบียร์
มาคนแรกครับ ตี 3:30
อ้าวผู้รอดชีวิต คนต่อไปนะครับ ไม่เสียตังค์แล้วแจ็ค
รอดจริงนะเบียร์ลังหนึ่งนะ
เออ
ไอ้เบิร์ดดูว่าใคร สองคนนี้รอดใคร
เฮ้ยได้ยิน
เบิร์ดโดนเบิร์ดเสร็จ
เฮ้ยได้ยินเสียงอาวันว่ะ
อีกแล้ว คุณเบิร์ดโดนอีกแล้วครับผม
อาวันมาแล้วครับหลังมาแล้วครับ อ่ะ รอลุ้นแค่ว่า
มากี่โมงเออ
เปล่า อ่ะกี่โมงแล้วดูนาฬิกา ตี 4:18 นาที
อีก12
อีก12 นาที ไอ้เบิร์ดจะเสียเบียร์ไหมอีก12 นาที
ยังอยู่ในเวลา
ยังอยู่ในเวลาอยู่
นี่แต่ดิ
2 นาที2 นาที
รอด
นี่เอ้ยเสียเบียร์ ตึ๊บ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  เอารอดรอดรอด
กี่โมงแล้วอ่ะ
ดูดิรอดเปล่า
พอดี
โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่มาใช้สัก2 นาที
ตี 4:30พอดีเราเป็นคนตรงต่อเวลา
ครึ่งพอดีนะ
ถือว่ารอดครับผม
รอดครับ
พี่มี่ไปไหนอะไปไหนอะไปน่านสิครับผม ธันวาน่านครับผม
Let's go สีเทพ รถพี่หลังมีปัญหาครับ contingency ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับทริปหนึ่ง
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดิน
หนาวค่ะ
หนาวไม่ติงเหรอ
จิบเบียร์
วันมาเนี่ย เล่นโค้งเข่าคอเลยเนี่ย
ไปไกล
กาแฟที่ร้านครับเรเดียคาเฟ่
ไม่ต้องคิด
หนาวมากพี่
โอ้โหมือสั่นเลย
<laughs>
จะไปปีนเขา
ออกเดินทางต่อ
ชมดาวนอนห่มลมหนาว
ขึ้นเขาค้อ
จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร
ปตท.น้ำปอดแล
ขอพักผ่อน
้ว
ถึง น้ำปาดครับ
ขี่มาโคตรง่วงเลย
คือตอนนี้ตัวติดกันแบบปาท่องโก๋เลยกูบอกเลย ไงข้างล่างนี้ป่ะใช่ป่ะข้างล่างเรานี้ป่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ถึง จุดข้ามแพ นาหมื่นครับผม เราจะข้ามไปฝั่งกันนู้นครับเพื่อจะไป ขึ้นดอยเสมอดาว
นิ่งตอนแรกว่า เอาห่วงยางแล้วรถ แล้วว่าย พารถไป
เขากำลังป่าผูอีกลำนึงอยู่
จิบเบียร์
ป่าเรืออยู่
ฮะป่าเรืออยู่เรือรั่ว
ป่าเรืออยู่
ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า
นานไหม นานไหม
ครับชุ่มคอชุ่มคอ
ไม่ต้องคิดอะไร
น้ำลิ้นจี่
ขอพักผ่อน
หวานเจี๊ยบ
จะไปปีนเขา
เดี๋ยวเราต้องรอกลับไปอีกรอบนึงน่ะ
ชมดาว
ชีวิตที่นี่คือแบบ เหมือนแบบอยู่อีกโลกนึงอ่ะ
จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลาลา
ตอนนี้ contingency มาแล้วครับผม
โอเค ควันตินมาเยือน
นะโม
ภูเสมอดาวอีก34กิโล ง่วงเว้ย ดอยเสมอดาวแล้วจ้าถึงแล้วโอ้ย12 ชั่วโมง
สวัสดี
มีหมดยังถึงแล้วครับผมดอยเสมอดาว
ดาวเสมอดอย
เนี่ย ตอนนี้20องศา
ต้องมีลงอีก10อ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวคืนนี้เราจะกางเต็นท์กันที่นี่
ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว ก็เริ่มแคมปิ้งกันแล้วครับผม หนาว หนาวชิบหาย
ลูกหมอบอกก็ดาวไงพ่อ
อันนั้นดาว
เดี๋ยวเก็บไป
เช้าแล้วครับ โคตรหนาวเลย
ยอดครับ เจ็บคอไหม
เจ็บ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ทำไมเจ็บคอวะ
กล เราอยู่ในสายหมอก
หมอกแน่น
สุดยอดค่ะ
ไหว
ค่ะ สดชื่นมาก เป็นการเห็นหมอกครั้งแรกเลยนะคะ
เออ
สวยมาก
มัน
เห็นแต่หมอกฟุ้งทะเลหมอกฟุ้ง
อันนี้คือทะเลหมอกเลยเนี่ย
ใช่
แล้วมันเหมือนทะเลจริงๆนะ
ดูดิ มันแน่นมากอ่ะ
ผาหัวสิง ดอยเสมอดาว เดี๋ยวนี้เรา ลงจากดอยเสมอดาว ลงจากดอยเสมอดาวเราจะวิ่งผ่านตัวเมืองน่าน เราจะไปนอนที่สปัน
โอเคคืนนี้เจอกันสปัน
สปันลิแวะถนนหมายเลข3ถ่ายรูปด้วย
ว้าว ออกเดินทาง โคตรสวยเลย แม่งเป็นหนึ่งที่ที่แบบผมมากี่รอบผมก็ยังประทับใจทุกรอบเลยนะน่านเนี่ย นี่ไงปตท. เดี๋ยวเรานัดเจอพี่บาสที่ปตท.เวียงสาแล้วครับถึงแล้ว เอ้ยหัวหน้าบาสมาแล้วเว้ยมาแล้ว ไง
ต้นเมียมาด้วยเหรอ เด็ก
เด็กเอ็นเด็กเอ็น เด็กเอ็นผม เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวไปส่งให้ไปเอ็นต่อ เอาไปนั่งด้วยไหมล่ะ <laughs> หาข้าวกิน น่านเข้าตัวเมืองน่านครับกินข้าวครับ อะไรเนี่ย อโปเดน่านร้านน้ำเงี้ยวข้าวซอยในตำนานนะครับเอาร้านนี้แหละ
อันนี้เป็นเครื่องเคียงครับอันนี้เป็นกิมจิเขาเราทำสไตล์กิมจิ
อนุมัติเหมือนว่าให้เราสั่งแล้วอ่ะเหมือนยินยอมให้เรา
อยู่นู่นว่ะ
ไฮไลท์เหมือนไฮไลท์อ่ะ
ใส่ไม่
รสชาติเป็นไง
อร่อย
หมดไหม
หมดเลยค่ะเกลี้ยงเลยค่ะหนูกินสองชาม
นี่ครับ
ทำอะไรได้แค่ร้านอาหาร
ไม่เป็นไร แล้วเราก็มาถ่ายต้นไอ้เนี่ยตรงนี้
อันนี้แม่น้ำอะไร ไม่ใช่เปล่าแม่น้ำน่านเปล่า แม่น้ำสองเฉยเลย ถนนโค้งเลข3นี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้า สวยมาก โอ้ยเท่โคตรสวยเลย วู้ โอ้สวยอีกแล้ว ปัว บ่อเกลือเราต้องไปทางปัวใช่ไหม อ๋อบ่อเกลือเหรอโอเคสวยอีกแล้วเย็นเท่ เส้นนี้เปล่าเนี่ยเขาเรียกหอยฟ้าเปล่า เฮ้ยเลข3แล้ว
ถึงแล้วครับ นี่ไง ตามเลย route number 3 ถนนหมายเลข3ที่เราฝันใฝ่
แถวลำนารัก
แต่ สวยครับ เมื่อก่อนนี้มาเขายังไม่ทำจุดชมวิวยังไม่ทำอะไร เมื่อก่อนยังเป็นดินเป็นอะไรอยู่เลย แต่ก็สวยครับ สวยคนละแบบ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ค่อยๆลงเด้อชันที่เป่งเลย ถนนเลข0ตรงนี้นี่เองครับ อำเภอบ่อเกลือ แต่ทางแม่งสวยจริงเนาะ สวยมาก อากาศดีมาก ถึงแล้ว บ้านสปันแล้วบ้านสปันแล้ว สวยมาก เลี้ยวซ้ายนี่นะพี่ สายหมอกบอกฮักอยู่ซ้ายมือเรา โอ้โหฝุ่นแดงเลยครับ โหสวยชิบหายเลยว่ะ ครับที่พักของเราคือนี่ Good View Feel Fan เฮ้ย Good View กิ่วแฟนว่ะ เอ็ดโดเอาจริงสวยเกิน ถึงที่พักแล้วครับ Good View คิวเลยคิวแฟน สวยมาก เดี๋ยวเรา คืนนี้เรากางตรงนี้ เราจองเต็นท์นี้เลย และดูวิวดิครับ200 บาทอะทุกคน โอ้ยมากันให้ได้นะเว้ยน่านเนี่ย โคตรสวยเลย คุณน้องดุกเลยนะครับ เป็นคนหาจุดกลางเต็นท์ที่ เชี่ยววิวแม่ง ค่ากางแค่200 บาทอะผมว่านอนได้ 4-5 คนต่อหนึ่งเต็นท์อะ ประกอบอาหารนะเย็ดเค เอาดิ ประตูออกไปชมวิวได้ด้วย พี่หลางเข้าไปดูให้ดูหน่อยดิ
อ๋อเปิดได้แค่หน้าต่าง
โอเคแค่นั้นเลยพี่หลัง เออเปิดเลยดูเลยดีครับ600 บาท
บรรยากาศโคตรฟินเลยครับ
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำ
สวยจริง
สวยทุกสวยทุก
ฉันมีความรัก
โคตรประทับใจอ่ะ
ที่ไม่ยืนยาว
สวยมากค่ะ วิวสวยมาก
ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน
กิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ
ไหว
ตอนนี้อร่อยสุดแล้วตอนนี้
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วมาม่าเนี่ย
สามชั้นย่างครับคอหมูย่างแล้วก็เสือร้องไห้
นี่ครับ อย่างเด็ดอ่ะ
ยกไปเดี๋ยวเราเอง
ร้อนร้อนร้อน นี่ เคยเรื่อง
เน้นเน้นเน้นคำใหญ่ๆ ไม่ต้องรอ
มันแข็งๆอ่ะ
อร่อยโอ้ยนี่เลย
ตอนที่ผมเป็นคุณแผนปีแรกผมเอาไปเผากัน
สุดยอด
รีวิวมันเผากันไปก่อนเนอะ
อร่อยหวาน
เปลือกเลยเนี่ย
นี่เราจะออกทางไหนไป เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่อเกลือ
บ่อเกลือบ่อเกลือ
เราวิ่งทะลุไปทางปัวครับ1715เข้าสู่เมืองน่าน ไปไหว้พระ กลางคืนเที่ยวอีก ไปเจอกันครับพรุ่งนี้
อาจจะไม่มี
ไม่ดีหรอกตอนนี้ที่พูดเราเนี้ยไม่ดีอ่ะเพราะเป็น ฝันเลย
5 ทุ่ม 13 โมงคา เรากำลังจะนอนแล้ว เต็นท์ของเราซึ่ง โคตรหนาว
ไม่มีบังคับเน้นทางเดินใคร ก้าวตามหัวใจ
โอ้โห เราเนี่ยอยู่ในทะเลหมอกเลยเนี่ย
มีดินมีน้ำป่าเป็นตำรา มีเธอและฉันพึ่งพากันไป เธอคือรอยเท้าที่
มองอะไรไม่เห็นเลย แต่ก็อยากให้ดูบรรยากาศนะแต่ว่ามันขาว
ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิตเหมือนกลอนเปล่า
ต่อตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย เอาตรงพี่บาสนี่แหละเว้ย
1 2 3ที่นี่สปาย
bye bye สามแยกเลี้ยวขวานะ
แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ไป แต่ว่ายัดอะไรไม่ลงแล้ว
เดี๋ยวถือให้ บอกเกลือโบราณ ที่เขาจะชัก น้ำขึ้นมา
เห็นใน YouTube อยู่อ่ะ
บอกเลยแล้วเขาจะดึงน้ำขึ้นมา
ที่นี่บอกเกลือ
ตักเกลือค่ะ
โลเท่าไหร่ครับแม่ค้า
โลละ10 ขีดจ้ะ
อาจารย์
และนี่เตาเกลือ ค่ะแล้วเราก็จะไปในตัวเมืองน่านกัน
ปิดชิวก่อนปิดชิวก่อน adventure ยัดเข้ <laughs> นี่แม่งทางดีกว่าลาวนะเนี่ยเชี่ยทางแม่งโคตรสวยเลยว่ะ เหมือนห้วยน้ำดังเลยเบิร์ด ข้างหลังมาแล้วข้างหลังพากันมาแล้ว ไหนตรงไหนวะพี่บัสขอนตรงไหน อ๋อ ทางไม่ดีด้วยข้างล่าง ปุปะปุปะ เห็นถนนลอยฟ้าด้วยว่ะ พี่หลังถนนลอยฟ้า ถนนลอยฟ้าแล้ว ปัว10 โลปัว10 โล แม่น้ำน่านแม่น้ำน่าน โทษครับ ถึงแล้วครับสุขเกษมสำราญสถานใจพี่หลังลง เย้ เย้ <laughs> ไปปิวเลย
หาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวอาบน้ำ แล้วก็ชำระร่างกายแล้วก็เดี๋ยวไปหาไหว้พระกันหาของกินเริ่มหิวแล้ว
แก๊งเรา ไปครับเดี๋ยวเราไปวัดกัน แก๊งคอนตินเดี๋ยวไปไหว้พระ คนบาปต้องไปไถ่บาป ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซ้ายซ้ายซ้าย ว้า ขี่ไปละท้อนบ้างขี่เบื่อแล้ว พี่โป๊กครับวัดอะไรครับ
วัดภูมินทร์ครับ ได้อยากรู้เดี๋ยวพาขึ้นไปดู
อันนี้เราจะมาดูคนบาปไหว้พระกัน อันนี้คือวัดสีทอง
วัดที่หนึ่ง
วัดสีทองเนี่ยวัดสีพันต้น ก็คือเราจะไปวัดนี้ด้วย
วัดที่สามวัดสีทอง จริงๆแล้วมันคือวัดสีพันต้นนะครับแต่ว่า
นี่ประตู
พันต้น
วัดสีพันต้นแต่ว่าคือตัววัดสีทองเลยเรียกวัดทองใช่ไหม
ใช่
สีทองโอเคเราถึงวัดที่สามแล้วครับวัดสีพันต้น สวยมากเมื่อกี้วัดสีขาวลายนี้เป็นวัดสีทองนะครับสวยมากๆเลย
วัดสีทอง
มีปะ ไม่รู้ที่ไหนรู้ไหม วัดพระธาตุเขาน้อยวัดสุดท้ายแล้ว
อ๋อ โอเคดังนั้นเดี๋ยวพี่รอที่พักนะแล้วยังไงก็ไปหากิน
วัดอยู่บนเขาลูก
พี่ปั๊บบอกว่าวัดอยู่บนเขาข้างหน้าเรานี่แล้ว โอ้เย็นว่ะเฮ้ย พอเข้าเขาเย็นเลย สูง สวยมากครับ
สวย วิวสวยจริงแต่ต้นไม้เยอะไปหน่อยแต่ว่า
เมืองน่านหมดเลย ว่า วันนี้เป็น วันสุดท้ายของการมาเที่ยวน่านของเราแล้วครับ นี่ ไม่คุ้ม กลับไปทำงานต่อหาตังค์ต่อหาตังค์มาเที่ยว
หาตังค์ต่อ เน้นใช้ชีวิต
หาตังค์เที่ยว เน้นใช้ชีวิต
ไม่เน้นเก็บไม่เน้นเก็บ
ไม่เน้นเก็บ
ถ้าเรามีเงินในบัญชีแต่เราไม่มีความทรงจำดีๆเราไม่เอา
ชอบ
โอ้วัดพระธาตุเขาน้อยครับสวยมาก ไม่ใช่แค่วัดนะที่สวยวิวเมืองน่านก็สวยมากครับผมดูดิ
กลับบ้านได้ยัง
กลับบ้านครับ
กลับเถอะ